นะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ROGUE COMPANY นะครับ ผมก็มาซีซั่น4กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเค ผมจะมารีวิวซีซั่น4ให้ดูเลยนะครับผมก็นี่ก็คือเป็นน่าจะเป็นตัวใหม่นะ Sinister Shadows นะครับผมไปดู Battle Pass นะครับผมที่น่าสนใจคือน่าจะเป็น Battle Pass นี่แหละนะครับผมโอเค ไปดูกันนิดนึงนะครับผม อะไรนะ โอเค ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับนี่นะครับเป็น Battle Pass ซีซั่นที่ 4 นะครับ ตอนนี้เงินผมไม่พอนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกไม่นานละผมจะมาซื้อนะ เดี๋ยวมาดูในร้านค้าอะไรนิดนึงนะครับผมมีเป็น โอเคนะครับผมเป็นของ Glitch นะครับผมเติมซีซั่นที่แล้วก็เป็นของ Lancer นะ Lancer ที่ จะเป็นชุดสีแดงอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูของตัว Lancer โอ้โห skin มาใหม่อีกแล้วเนี่ย นะครับผม What Talent Runner Lancer นะครับผมเป็นชุดระดับ Legendary เดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับ ใครสาย Lancer นี่ก็ต้องไปจัดนะครับผมก็สาย Lancer นะ แต่ก็ผม ไม่ยังไม่ได้เติมเลยนะเกมเนี้ย เล่นเป็นสายฟรีอย่างเดียวนะครับ คนงงเดี๋ยวไม่ได้เติมเอาเหรียญมาจากไหน900 คือผมเล่นตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ เปิดมาใหม่ๆเลยเออมันก็แจกอะไรก็ซื้อ Battle Pass มาก็หลายซีซั่นอยู่ ก็ดู Lancer ก็ประมาณนี้นะครับผม สวยนะผมว่า skin เนี้ย skin ออกเป็นชาวแบบชนเผ่าพื้นเมืองนิดหนึ่งนะครับผมก็มาดูอีกตัวหนึ่งของตัวอะไรเอ่ย Talon อ๋อไอตัวนักดาบไอตัวเกาหลีอะไอตีอะโอเคนะครับ1,000เองนะครับผมได้พร้อมสเก็ตด้วยนะสเก็ตบอร์ดดูนะครับผม skin ก็มาเป็นแพ็คเดียวกับ Lancer นั่นแหละครับซีรีส์เดียวกันนะ Waterloo นะครับผม Lineage Talon นะครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูความสวยงาม โอเค ผมก็ไม่ใช่สายตัวนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบสเก็ตมันก็สวยดีนะครับผม ก็อันนี้มานานอย่างวะน่าจะเพิ่งมานะครับ เป็นของตัวอะไร ตัว Mac นะครับผมมาดูกันนิดหนึ่งนะ1,000เหมือนกัน เฮ้ย สวยเลยนะผมว่า skin Mac เนี่ยนะ โอ้โห ยังสวยอะ Justica โอ้โห ใครเล่น Mac บ่อยๆ นี่ผมว่าพลาดไม่ได้เลยนะ skin เนี่ยสวยจริงครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับท่าเต้นใหม่ ก็อย่างว่านะครับท่าเต้นใน ROGUE COMPANY ก็คือแบบ ปั่นๆทั้งนั้นอะ <laughs> ปั่นป่วนคู่ต่อสู้อะ เดี๋ยวดูกันนิดหนึ่ง400 โกนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมไปแจกกันได้นะ 79 บาทก็ได้ 500 แล้ว ก็เติมประมาณไม่ถึง 200 นะ Battle Pass เนี่ยถ้าเติม ผมยังไม่ได้เติมไม่เคยเติมเลย ก็ประมาณนี้นะครับผมในร้านค้าอัปเดตมา ถ้าผมมาดู Battle Pass กันเลยนะครับผมนี่ก็เป็น skin ของ Dalia นะครับผม Nemesis Dalia นะครับผมก็ นี่ถ้าเราปลดล็อกก็คือได้มาเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นอะไรนะ แล้วก็ปืน AK นะครับผมลายแดงดำ นะครับผม Lace and Velvet นะครับผมโอเค แล้วก็ได้นี้ไม่ต้องสนใจ ดูท่าเต้นหนึ่ง ท่านี้ผมชอบอ่ะท่าปวดหัวเนี่ย แล้วก็เลเวล3นะครับผมก็ได้เป็น ปีกจรวด ไม่มีสีสันเลยอะ เลเวล4ก็โอเค ทำไมมันง่อยๆจังวะ โอเคนะครับผมก็ไปดู เลเวลที่9กันเลย ดูท่าดีใจนิดนึง เช็ดเค ผมชอบท่าดีใจซีซั่น4ว่ะเฟี้ยวดีนะครับผม อันนี้ก็เฟี้ยวนะน่าใช้เหมือนกันสวยเหมือนกัน ก็น่าจะเฟี้ยว ครับผมก็ได้เป็นเวล13ได้200เวล15นะครับผม เป็น skin ของตัวดารัสโอ้ ไอ้เหี้ยสวยจัด โอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอ้โห Dark Huntsman นะครับผม โอ้โหเป็นยุคแบบให้อารมณ์แบบคาวบอยเลยอะโอ้โหมีรอยบากที่หน้าอกด้วย โดนฟันมาเท่นะครับโอ้โหชอบชอบ ชิดเค โอ้โหชอบมากเลย ผมก็เล่นดาราสอยู่นะแต่เล่นไม่ได้บ่อย ชอบชอบ เวล18ก็ไม่ใช่เวล16นะครับได้ปืน กิเล่คาโมนะครับผม เวล19เช็ค <laughs> ผมชอบท่าดีใจซีซั่นนี้มากเลยมันปั่นดีอ่ะ โอเค มาดูนะครับเป็นสเก็ตบอร์ดกระจอกกระจอก นะครับผมไปดู เวล28ก็เป็น AK นะครับผมลาย Smoking ลายควันนั่นแหละ Smoking Steel นะครับผมเวล33ได้เป็น skin ของตัว Anflu เฮ้ย เท่นะเนี่ย โอ้โห ซีซั่น4นี่ผมบอกเลยใครไม่เติมนี่ไม่ได้นะต้องเติมเลยนะครับหรือใครมี เงินโกเหลืออยู่ก็มาซื้อได้นะครับ แบบคุ้มจัดอ่ะ อันนี้เท่เลยนะครับผมเป็น Falcon นะครับ Falcon Forget Anflu คือผมเคยเห็นมันในเกมในหนังเรื่องอะไรสักอย่างแล้วตัวเนี้ย น่าจะ God of War หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคถ้าผิดพลาดก็เฮ้ย โอ้โห What เอาจริงดิ ไอ้เหี้ยปืนอย่างสวย ไอ้ซ่า ยังสวยครับปืนโอ้โห ซีซั่น4นี้เฟี้ยวจริงนะผมบอกเลยใครไม่เติมไม่ได้นะสเก็ตก็สวย ดูท่า41ท่านี่ผมก็บอกไปแล้วนะว่าผมชอบมากเลยมันปั่นดี Boom Blocks Breakdown เฟี้ยวเฟี้ยวแล้วก็ปืน สไนโอ้โห เฟี้ยวจัด ใครไม่เติมนี่เติมเลยนะ ผมบอกแค่นี้แหละ มันคุ้มจัดอะคือมันถ้ามันหมดแล้วคือไม่สามารถหาได้เลยนะของพวกเนี้ย คือหมดแล้วหมดเลยนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่าปืนแบบสายฟ้าพวกนี้สวยกว่า งั้นผมไม่ค่อยชอบใช้นะ เป็นลาย Optical Camo นะครับผมมา skin สุดท้ายนะครับ skin Play with Castle skin ของ Castle นั่นแหละครับผม เป็น skin แบบแม่มดแม่มดนิดนึงนะครับผม ความมืดแม่มดก็ สวยเช่นเคยนะครับ แต่ถ้าให้บอกว่าชอบอะไรที่สุดผมก็เนี่ยผมชอบปืนนี้ ปืนนี้แล้วก็ skin เนี่ย skin ของตัวนี้แล้วก็ skin ของดารานะครับผม โอ้โหเฟี้ยว บอกเลยว่าเฟี้ยวจัด นะครับผมก็โอเค ก็มีอะไรใหม่ ๆ หรือเปล่า อะไรใหม่ ๆ คือดูโหมดดีกว่า น่าจะด่านใหม่ยังไม่เข้านะ เข้ายัง เข้ายังวะ เอาวันจะ ยังไม่เข้าหรือเปล่า Place น่าจะยังไม่เข้านะครับ ด่านใหม่ โอเค ก็รีวิวเป็นประมาณนี้ละก่อนละกันนะครับผม มีอะไรใหม่ๆอีกปะตัวละครใหม่ก็ประมาณ 2 สัปดาห์นะ ถึงจะเข้า โดยประมาณนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะ สุดท้ายแล้วใครจะเล่นกับผมนะ ก็ add มานะครับผมชื่อก็ตามนี้เลย add มาผมเล่นใน Epic นะครับ เล่นใน PC Epic Store Epic Game นั่นแหละ โอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็โอเค เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปรีวิว ผมน่าจะซื้อแล้วแหละ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนรีวิวอะไรต่างๆนะครับผม ไปดีกว่านะครับผม